สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากคุยกับคุณมากๆตอนนี้ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีนกรกฎพิจิก กัน มังกร มีนกรกฎพิจิกกันมังกร คนนี้เขาเป็นคนที่เอาจริงๆเป็นคนใจดีนะ ใจดีแต่ว่าไม่ยอมคน งงไหม คือบทจะใจดีก็ดีอ่ะ ดีมากๆ ถ้าใครดีมาก็ดีตอบ แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่งเลยอ่ะ แต่ถ้าใครร้ายกับเขาก็คือเขาก็ร้ายตอบ เขาก็สู้คน แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ยอมใคร แล้วมีความเป็นตัวเอง เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง ฉันเป็นอย่างนี้ ฉันไม่เปลี่ยน อะไรแบบเนี้ย <laughs> นะ แล้วก็มีความที่แบบว่า คือเป็นคนทุ่มเท ทำอะไรทุ่มเท ทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดตัว แล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จะเรียกว่าหัวดื้อหัวแข็งในระดับหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือเป็นคนที่แบบมีความพยายาม มีความอดทนสูง อะไรเงี้ย หนักเอาเบาสู้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนที่ดีก็คือหมายความว่า คือในกรณีความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะ เขาจะเป็นเพื่อนที่น่ารักมาก ช่วยเหลือเพื่อน จริงใจกับเพื่อน รักเพื่อนมากๆเลย แต่ถ้าใครแบบมาร้ายใส่เขานะ เขาจำฝังใจ แค้นฝังหุ่นไม่ลืมเลย ทีนี้คนคนนี้เขา เป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเอ่ย เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเอ่ย เขาเป็นคนที่แอบรักแอบชอบคุณอยู่ และคนคนนี้น่าจะเด็กกว่าคุณด้วยนะคะ อายุน้อยกว่าคุณ เด็กกว่าคุณ เขาแอบมองคุณอยู่ แอบสนใจคุณอยู่ หรือคุณกับเขาน่าจะเคยได้คุยกันแล้วแหละ แต่ว่าคุณแค่ไม่รู้ว่าเขาชอบคุณ หรือแบบมีความรู้สึกที่พิเศษกับคุณมากๆ เพราะว่าลักษณะแบบอยู่ในชีวิตอะอยู่ในชีวิตอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน เคยพบเจอกันหรือรู้จักกันอยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้จีบคุณแบบตรงๆ หรือแสดงออกชัดเจน แต่เขาก็มีความรู้สึกที่แบบว่า แอบรู้สึกดี แอบสนใจในเชิงที่ เป็นในเชิงชู้สาวอะในเชิงที่แบบว่า อยากคุยอยากเข้าหาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยเขาอยากคุยอะไรกับคุณคะตอนนี้ เขาอยากคุยอะไรมากๆกับคุณตอนนี้ เขาอยากคุยในเรื่องที่แบบ อะไรที่มันจริงจังมากขึ้นนะคะ คือทำให้คุณรู้สึกว่า เขาสนใจคุณจริงๆนะ ถ้าจะพูดง่ายๆ เราว่าเป็นการหมายถึงว่าเขาอยากที่จะ เผยตัว หรือแสดงอาการที่ชัดเจนละ ถ้าคุย คือเรายังมองว่าไม่ใช่เป็นการสารภาพรักแบบว่าอยู่ๆจะมาบอกว่ารัก อยู่ๆมาบอกว่าชอบเลย คืออาจจะยังไม่ขนาดนั้น แต่เขาจะแบบว่าเหมือนคุยให้คุณได้รู้ว่า เขาสนใจคุณ โดยที่ไม่ได้มีคำว่ารัก ไม่ได้มีคำว่าชอบ ไม่ได้เป็นการสารภาพ แต่เข้ามาคุยแบบชัดเจน ที่คุณรู้ได้เลยว่าคนเนี้ย ไม่ปกติแล้ว คนเนี้ยไม่เหมือนคนอื่นๆทั่วไป ไม่เหมือนเพื่อนๆคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการกระทำหรือพฤติกรรมคำพูดอะไรของเขาอ่ะ เขาพูดแบบนี้กับคุณ แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้กับคนอื่น มันจะมีความพิเศษที่คุณจะเห็นความชัดเจน เขาอยากคุยในเรื่องที่จริงจังมากขึ้นนะคะ คืออยากทำให้คุณเห็นว่าเขาโตแล้วนะ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะอายุน้อยกว่าคุณ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าก็อาจจะเป็นแบบตำแหน่งงานที่ต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นลูกน้องอะไรอย่างงี้นะคะ หรือแบบทำงาน ตำแหน่งต่ำกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่า โดยพลังงานส่วนใหญ่แล้วเราว่าเป็นเด็ก เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แล้วเขาอ่ะเหมือนอยากจะทำให้คุณเห็นความจริงจังจริงใจ เห็นความมั่นคงของเขา คืออยากจะพูด อยากจะคุยให้คุณได้รู้ว่าเขามีความคิดความอ่าน เขามีทัศนคติ มีความเป็นผู้ใหญ่นะ อะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากคุยกับคุณมากๆค่ะ เป็นการพูดคุยในเชิงที่แบบ ฟรุ้งฟริ้ง <laughs> เป็นการพูดคุยแบบในเชิงสบายใจทั่วๆไปอะ ทั่วๆไป แต่ก็ชัดเจนว่าชอบว่าสนใจจากบทสนทนาจากคำพูด ถามว่าอยากคุยอะไรกับคุณก็อยากคุย feel แฟนนั่นแหละ อยากคุย feel แฟนอะอยากถามนู่นถามนี่คุยเรื่องส่วนตัวเรื่องทั่วไปนู่นนี่นั่นเหมือน feel คนจีบกันอะ อารมณ์นั้นไม่ได้มีเรื่องซีเรียสอะไรที่แบบว่าจะต้องคุย แบบนั้นนะแต่มันเหมือนแบบเป็น feel แบบคุย feel แฟนคุย feel จีบอย่างเงี้ย อันนี้ที่เขาอยากคุยกับคุณมากๆนะคะ ขอดูหน่อยว่าแล้วคนคนนี้เนี่ย เขามีแนวโน้มจะทำยังไงกับคุณ เขาจะรุกคาบเลยไหม อุ๊ย เขาจะเริ่มต้นนะ เขาจะเริ่มต้นแล้วเขาบอกได้เลยว่าอันเนี้ยน่าลุ้นคนเนี้ย เพราะว่าเขาดูจริงจังกับคุณ จริงจังและจริงใจ และเขาก็มองว่าคุณเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีคุณค่า เขาอยากจะคบหากับคุณจริงๆ คือไม่ใช่อารมณ์แบบว่าเล่นๆน่ะ ไม่ใช่อารมณ์แบบว่าหมาหยอกไก่หรือแบบ คุยเล่นๆ แก้เหงา แก้เซ็งอะไรอย่างนี้นะ แต่เขามาด้วยความแบบหนักแน่นมั่นคงจริงจัง จริงจัง เขาชอบคุณจริงๆนะคะ ก็มีความเป็นไปได้และมีแนวโน้มที่ดี ซึ่งเขาอาจจะเริ่มต้นทำการจีบหรือแสดงออกว่าเขาชอบคุณ แต่เขาจะไม่ได้แบบทำให้คุณตกใจนะ จะไม่ใช่มาในเชิงที่แบบว่าวูบวาบแบบว่าอยู่ๆเข้ามาสารภาพรักเลยอะไรแบบนั้นอ่ะ จะไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่เขาจะเข้ามาอ่ะให้คุณรู้แหละว่าเขาสนใจว่าเขาแบบ feel จีบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แต่จะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูปลอดภัยอ่ะ ดูไม่น่าตกใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกแบบมั่นอกมั่นใจในตัวเขา เราว่าคนนี้มีลุ้น <laughs> มีลุ้นน่าสนใจนะคะ ไหนแล้วเขาจะทักคุณมาไหม เขาจะติดต่อคุณมาไหมคะเร็วๆนี้ Hangman เหรอ The World เราว่าเขามี plan ในหัวอยู่แล้วอะ คือทักมาทักแต่ว่าเขามี plan มีจังหวะ มีเวลาของเขาที่เขาเหมือนแบบ วางแผนเอาไว้อะค่ะ ไม่ใช่ว่า อยู่ๆนึกอยากจะทักไปตอนไหนก็ทักอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะต้องมีอีเวนต์พิเศษ หรือมีเรื่องราว มีเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ย กรณีพิเศษอะ คือเขา ออกแนวโรแมนติกนะ คือตั้งใจให้มันพิเศษ ตั้งใจให้มันดูดี ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนอนๆอยู่ เบื่อเบื่อเซ็งๆ แล้ว ส่งข้อความหาหรือกดโทรออกโทรหาคุณอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แบบนั้นอะแต่มันดูแบบมีการคิดมาแล้ว หรือวางแผนมาแล้ว เตรียมการมาแล้วอย่างดีว่าควรจะพูดวันนี้เวลานี้ เพราะมันมีความพิเศษอะไรบางอย่าง คือมันอาจจะไม่ต้องเป็นเทศกาลพิเศษ ก็ได้ ไม่ใช่วันสำคัญพิเศษแบบว่าปีใหม่วันวาเลนไทน์หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่วาเลนไทน์ก็เป็นไปได้ นะคะ แต่มันอาจจะเป็นวันสำคัญของคุณ หรือวันที่มันมีอีเวนต์พิเศษของคุณหรือของเขาหรืออะไรแบบเนี้ย เป็นต้นก็ได้นะคะ อ่ะโอเค เอาเป็นว่าเขา plan ไว้แล้วนะคะ มันมีเหมือนประมาณว่า ล็อกวันเอาไว้แล้ว ล็อกวันล็อกตารางเอาไว้แล้วว่าจะเริ่มเมื่อไหร่จะทำอะไรยังไงนะคะ เพื่อให้มันพิเศษ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ